มะเร็งปากมดลูก ภัยเงียบที่ป้องกันได้ แม้หญิงไทยหลายล้านคนจะยังเข้าไม่ถึงการตรวจคัดกรอง แต่ด้วยนวัตกรรมชุดเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง วันนี้เราสามารถยุติความกังวลและสร้างการเข้าถึงที่แท้จริง เพื่อสุขภาพที่ดีของหญิงไทยทุกคน กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ โดยศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 2 พิษณุโลก ได้ร่วมกับแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพิษณุโลก โดยลงพื้นที่รณรงค์ในชุมชน เพื่อแนะนำการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยวิธีการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง ไม่เจ็บ ไม่อาย ตรวจก่อน ป้องกันได้ จากบ้านสู่บ้าน ประธานแม่บ้านมหาดไทยและคณะ ลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 2 พิษณุโลก และภาคีเครือข่าย ส่งต่อความรู้ถึงหน้าบ้าน แนะนำวิธีการใช้ชุดเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง ให้กับผู้หญิงในชุมชน โดยหวังให้การตรวจคัดกรองกลายเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนเข้าถึงได้
ดิฉันขอเชิญชวนผู้หญิงทุกคนนะคะ ที่มีอายุอยู่ในช่วง 30 ถึง 60 ปีมาตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก เพื่อตัวเราเองและครอบครัวที่เรารัก อย่าให้โรคนี้มาพรากความสุขจากครอบครัวเราไป ด้วยความห่วงใยจากชมรมแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดพิษณุโลก รวมพลังห่วงใยใส่ใจมะเร็งปากมดลูกขอบคุณมากค่ะ
มีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับการที่จะต้องมาตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยตัวเอง
ก็ศึกษามาแล้วค่ะ ก็ไม่รู้สึกกลัว เพราะว่าก็เหมือนที่ศึกษามา มันก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรค่ะ แล้วมันก็ง่าย เข้าใจง่าย แล้วก็ตรวจง่าย
ตอนเก็บไม่กลัวเลยใช่ไหมคะ
ไม่กลัวค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างตอนเก็บเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ ไม่รู้สึกอะไร มันก็จะรู้สึกหน่วงๆ แค่นั้นค่ะ
การรณรงค์ครั้งสำคัญนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงหนึ่งอำเภอ แต่ได้ขยายวงกว้างไปทั่วทั้งจังหวัดพิษณุโลก ด้วยหัวใจอันมุ่งมั่นของแม่บ้านมหาดไทย ที่เชื่อมั่นว่าสุขภาพของผู้หญิงคือรากฐานที่มั่นคงของครอบครัวและสังคม ทุกตัวอย่างที่เก็บได้นำเข้าสู่การตรวจวิเคราะห์ด้วยเทคโนโลยีแม่นยำระดับ DNA เพื่อให้รู้ผลตั้งแต่ก่อนระยะเป็นมะเร็ง และเข้าสู่การดูแลรักษาอย่างทันเวลา การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป แต่เป็นก้าวแรกที่สำคัญที่จะช่วยคุณปกป้องชีวิตของตัวเองและครอบครัวได้ ตรวจก่อน ป้องกันได้ ปลอดภัยทั้งตัวเราและคนที่เรารัก